สอนวิธี รักษาปลาขี้ขาว ของทางฟาร์มครับ สิ่งที่ผมจะใช้คือเบนด้าเด็ก ยาน้ำเบนด้าเด็กนะครับยาแก้อักเสบแดงดำนะครับ แล้วก็เมโทรดินาโซนนะครับ ครับ ขั้นแรกผมก็จะ นี่เลย เบนด้าเด็กเบนด้าน้ำนะครับ ผมใช้ หนึ่งฝา ต่อยาแก้อักเสบหนึ่งเม็ด นะครับ อ่า ผมใช้สองฝาผมก็ใส่สองเม็ด นี่ครับ เทลงไปอย่างนี้ ยาแก้อักเสบหาได้ทั่วไปนะครับตามนั้นเลยนะครับ นี่นะครับแดงดำ สองเม็ดใส่สองฝา แล้วก็ผมจะใช้เมโทนะครับเมโทรดินาโซนนะครับหาซื้อได้ครับตามร้านยาหมดแล้ว ใส่ปริมาณไม่เยอะนะครับ ประมาณ หนึ่งเม็ด ของเมโทรดินาโซน อันนี้ผมตวงของผมมาแล้ว ครับ อ่า ทั้งหมดก็จะคนให้เข้ากัน ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อืมอืม ประมาณนี้ ครับ อันนี้ก็คือยาที่เราผสมไว้นะครับ อ่า แล้วก็ทำการดูดใส่สลิง ผมใช้เยอะผมก็เลย ดูดไว้เยอะหน่อย อ่าผมดูดใส่สลิงเรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ จะเริ่มไล่อากาศออก ไล่อากาศออกที่ปลาย ครับ อ่า อันนี้โอเคละ นี่นะครับปลาที่ป่วยเป็นโรคขี้ขาว นี่นะครับ สังเกตนะครับขี้ของเขาเป็นสีขาว มันไม่กินอาหารอยู่แล้ว อันนี้ก็จัดการเลย ทำตามนี้เลยได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะทำการวัดก่อน ผมก็จะวัดประมาณความลึกของท้องของปลาโดยใช้สลิงของผมนี่แหละ นี่ครับแล้วก็แหย่ลงไป แหย่เบาๆนะครับ ครับ แหย่เบาๆครับ ครับ ได้ได้ตามระยะที่เราวัดไว้แล้วเราก็ฉีดตัวนี้ใช้หนึ่งซีซีพอครับ ครับเราจะใช้แค่หนึ่งซีซีต่อ ปลาหนึ่งตัว ครับ ตัวหนึ่งก็เหมือนกัน ปลาผมไม่ว่าจะหัวใหญ่ขนาดไหนจะถูกจะแพงทุกตัวกินเท่ากันหมดครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อ่าก็จะแหย่เข้าไปเลย ค่อยๆแหย่นะครับอย่าไปแทงนะจน ปลา ครับ ก็จะยากหน่อย อ่าผมใช้ตัวละหนึ่งซีซีพอครับ นี่ครับ ถ้าปล่อยลงไปแล้วไม่บ้วนเนี่ยถือว่าเข้าท้องนะครับ